แปด ข้อที่จะทำให้เพื่อนร่วมงานเกลียดคุณโดยไม่รู้ตัว ที่ทำงานเปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองของทุกคน เพราะว่าในแต่ละวันเราจะต้องใช้เวลากว่าครึ่งหนึ่งอยู่ที่ทำงาน ดังนั้นหากเราทุกคนร่วมกันสร้างสรรค์ที่ทำงานให้น่าอยู่ ก็ย่อมทำให้ตัวเราและเพื่อนร่วมงานมีความสุขที่จะทำงาน แต่ถ้าหากคุณรู้สึกว่าการมีคนรักเป็นเรื่องที่ทำให้คุณไม่สบายใจ เราบอกเลยว่าลองทำแปดพฤติกรรมเหล่านี้ แล้วเพื่อนร่วมงานจะเกลียดคุณแน่นอน หนึ่ง มาทำงานสายเสมอ กฎระเบียบข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานของบริษัทต่างๆ มักจะระบุเอาไว้ชัดเจนอยู่แล้วว่า จะต้องเข้าทำงานกี่โมงถึงกี่โมง แม้ว่าจะเป็นการทำงานที่ให้เวลาแบบยืดหยุ่น ก็ต้องระบุจำนวนชั่วโมงขั้นต่ำเอาไว้เช่นเดียวกัน ดังนั้นถ้าคุณมาสายเสมอ ย่อมทำให้เพื่อนร่วมงาน รวมถึงหัวหน้างานมองว่า คุณกำลังเอาเปรียบเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆ โดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องที่ต้องทำงานเป็นทีม อย่างการประชุม การมาสายบ่อยๆ ย่อมทำให้เพื่อนร่วมงานเกลียดได้ไม่ยากเลย สอง เป็นคนสกปรก ถ้าคุณเป็นสายปาร์ตี้ แล้วแฮงก์มาทำงานทุกวัน ดูเมาค้าง และไม่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังไม่อาบน้ำแต่งตัวให้เรียบร้อย ก็จะทำให้บุคลิกภาพไม่ดีอีกด้วย เมื่อคุณกลายเป็นคนสกปรก ไม่มีใครอยากเข้าใกล้ รวมไปถึงไม่สามารถรักษามารยาทในการทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ ก็เตรียมโดนเกลียดได้เลย สาม ไม่ช่วยเหลืออะไรทั้งนั้น หลายๆ คนมักจะยึด job description เป็นเอกสารสำคัญในการบอกว่าหน้าที่ของตัวเองคืออะไร และก็ปฏิเสธที่จะช่วยผู้อื่นทำงานในทุกกรณี โดยเฉพาะสิ่งที่ไม่ได้ระบุเอาไว้ใน job description แม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยที่เพื่อนร่วมงานขอให้ช่วยเหลือ ก็ปฏิเสธไปเลยว่าไม่ใช่หน้าที่ ซึ่งคุณจะสามารถทำงานของตัวเองเสร็จได้ก็จริง แต่ว่าคุณจะไม่มีเพื่อนร่วมงานไปอีกเลย สี่ ข่าวเมาส์ประจำออฟฟิศ ตื่นเช้าสดใสจะมีอะไรดีไปกว่าการพูดคุย โดยเฉพาะการพูดคุยเรื่องของคนอื่น คนในออฟฟิศ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแต่งตัว การทำงาน หรือแม้แต่เรื่องลับๆ ที่ไปแอบรู้หรือขุดคุ้ยมา ยิ่งถ้าคุณสามารถกระจายความคิดด้านลบนี้ได้ทุกวัน แม้แต่คนที่เป็นเพื่อนคุณในที่ทำงาน ก็คงเริ่มระแวงว่าคุณจะพูดถึงพวกเขาบ้างแล้วแน่นอน ห้า ใช้เวลางานทำเรื่องส่วนตัว ทุกคนต่างก็มีเรื่องส่วนตัวกันทั้งนั้น เช่น อยากไปช้อปปิ้งในห้าง แทนที่จะทำงานในออฟฟิศ หรือรีบกลับบ้านไปหาเพื่อนๆ แต่การลาป่วยระหว่างวัน หรือลาป่วยบ่อยๆ เพื่อเอาเวลาทำงานไปทำธุระส่วนตัว ย่อมไม่ดีในระยะยาวอย่างแน่นอน เหตุผลคงไม่ต่างกับการมาสายบ่อยๆ เพราะคุณกำลังเอาเปรียบเพื่อนร่วมงานในเรื่องเวลาทำงาน หก บ่นทุกอย่างไม่เก็บความลับ บ่นมันทุกเรื่องไม่มีเว้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุปสรรคในการทำงาน ก็โทษทุกอย่างที่ไม่ใช่ตัวเอง ข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆในออฟฟิศ ก็เก็บเอามาเป็นประเด็นสำหรับการพูดคุยสนุกสนาน จนเริ่มทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่าการทำงานกลายเป็นเรื่องที่เต็มไปด้วยอุปสรรค ซึ่งไม่เพียงแต่จะทำให้จิตใจคุณขุ่นมัวเท่านั้น เพื่อนร่วมงานที่ต้องมารับฟังคุณบ่อยๆ ก็คงท้อใจเช่นเดียวกัน เจ็ด ติดมือถือตลอดเวลา ในยุคนี้ทุกคนเคยชินกับการใช้มือถือ ไม่ว่าจะเป็นการอัปเดตข่าวสารข้อมูล ไปจนถึงการติดต่อกับผู้อื่นผ่านโซเชียลมีเดีย ไม่ว่าจะเป็นเฟซ ไลน์ หรือ อินสตาแกรม ซึ่งหลายๆคนอาจจะใช้เวลาช่วงที่ทำงานเป็นชั่วโมง ไปกับการเล่นโซเชียลมีเดียเลยทีเดียว แปด ทำตัวเป็นหัวหน้าตลอดเวลา ว่าด้วยเรื่องคนชอบเลียแข้งเลียขา ก็คงมีกันอยู่หลายๆที่ ซึ่งคนกลุ่มนี้จะทำตัวสนิทกับหัวหน้างาน จนมักจะได้รับความไว้วางใจ ให้ดูแลเรื่องต่างๆแทน จนนานวันเข้าก็เริ่มชินกับการใช้อำนาจกับเพื่อนร่วมงาน ก็คือทำตัวเป็นหัวหน้างานนั่นเอง นี่แหละก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่จะทำให้โดนหมั่นไส้ได้ นี่เป็นเพียงพฤติกรรมบางส่วนเท่านั้นที่จะทำให้คนอื่นหันมาเกลียดเราได้ แต่ทางที่ดีการทำตัวให้เป็นที่รักของคนอื่นย่อมดีกว่า ทั้งในเรื่องสุขภาพจิตและการทำงานร่วมกับผู้อื่น ก็จะมีความราบรื่น เมื่อเรารู้แล้วว่าถ้าทำสิ่งนี้แล้วคนอื่นจะเกลียด ก็ให้ทำสิ่งที่ตรงข้ามกัน ขอบคุณที่มาจาก Work Venture